นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยบาดนี้สถานที่ เบิ่งหมอลำใจเกินร้อย คืนพรุ่งนี้นะครับก็คือวันที่ 20 มื้อ โอ้ย มองปูนสาดสบายสบายพอดอกมีแต่เพื่อนปูนล้วนๆเลย คักแท้ เนี่ยกว้างขวางครับ กว้างคักอีดี เบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ย มื้อนี้เพิ่น ห่อข้าวต้มครับมื้อนี้ห่อข้าวต้ม มื้อนี้ห่อข้าวต้ม มื้ออื่นเป็นมื้องานครับมื้ออื่นมื้องาน งาน บรรพชา นาคอะ3 องค์หมดแล้ว โอ้ ยิ่งใหญ่ครับยิ่งใหญ่ เจ้าของ โรงสีนะครับ โรงสีเจริญพืชผล โรงสีเจริญพืชผลนะครับ อำเภอวาปีครับ ตำบลหนองไฮอำเภอวาปี จังหวัดมหาสารคาม ยิ่งใหญ่กว้างขวาง เมืองทั้งที่ก็จะเป็น ไอ้ตั้งเวทีหมอลำครับ โอ้กว้าง กว้างคักกว้างคัก กว้างคัก นี่ครับ เดินกว้างโอ้ยตั้งสบายสบายเลย เบิ่งพุ่นน่ะ กว้างขวางมากเลย คัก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  กว้างขวางแต่ว่า ลานจอดรถเนี่ยก็อาจจะ อยู่ทางนอกเด้อครับทางในเพิ่นให้อยู่แค่เฉพาะ หมอลำมหรสพแล้วก็ท่านผู้ชมก็มาชมทางในได้ มื้อนี้เพิ่นก็ สิเลี้ยงแขกใหญ่เพิ่นซะก่อนนะครับแขกผู้มีเกียรติ อีกจักหน่อยนี่นะครับ ประมาณ ช่วงแลงๆนี่ พี่น้องกับ FC แฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยกะ อย่าลืมครับมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับมื้ออื่น นี่ก็คือวันที่ 20 23นะครับวันที่ 23วันที่ 23ที่โรงสีเจริญพืชผล ตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม โอ้ หมองฟังลำพี่น้องโอ้กว้างครับกว้าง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 มากเลย แล้วก็ลานตากข้าวเพิ่นเนาะ ก็กว้างแล้ว พี่น้องมาเลยสบายสบายเลยมาจับจองมองหาที่นั่งได้ตั้งแต่ เป็นเวียนเด้อ ต้องมาจองพื้นที่ไว้แต่เว้นกันมันสิเตรียมก่อน <laughs> ครับ นี่ ด้านนั้นก็ถนนครับเส้นจากวาปี ติดกับถนนใหญ่ครับ วาปี ร้อยเอ็ดวาปีร้อยเอ็ด ครับ ไปทางด้านทางนู้นก็จะไปร้อยเอ็ดครับ เอากลับมาทางด้านทิศใต้เขาก็จะไปอำเภอวาปี โอ้เพิ่นจัดงานครับ
ด้วยใจหวังว่าผู้แรกและสุดท้ายหากเจ้าอากาศจนออกที่มอง
โอ้ คัก ใหญ่อยู่ ยิ่งใหญ่อลังการ
ใจที่ใจหวังอยากจะอวด คิดฮอดเจ้า คือเขาแค่ ยังคิดไปหาว่าโอกาสนี้เจอหน้าคนนี้จะบอกความในใจเหตุไหนก็เคยเห็นเจ้าเหตุไหนก็เคยเห็นเจ้ามันหลอกมันเป็นแค่คนเดียวหัวใจเป็นป่าอยู่ผู้เดียวเจ้าสาวแม่ใจอายก็ต้อง เลยเขาบอกไอ้ฮักแต่เจ้า เงาเงา สมเสมอคิดถึงเอง
ขอบคุณน้ำใจค่ะขอบคุณลูกๆขอบคุณบักยุ่มเด้อโอ้ยเป็นสมปาก
เอาไว้คอยนะครับเด้อ
กินข้าวเหลาขาวแล้วเนาะ
เอาไว้คอยนะแม่นะ ขอบคุณเจ๊อบครับ เมื่อมองฟ้าเมื่อยามราตรีค่ำคืนนี้พี่อยู่คนเดียวลมพาเด็กเดินไปเปล่าเปลี่ยวอยู่คนเดียวแล้วมองดูดาวดาวเอ๋ยดาวสีเราใส่ ส่องคือทอดน้องเจ้าคนชื่อดาวกาละคราวเด้งซึ้งกันที่บ้านเฮาคืนนี้เหงา ไร ดาวเคียง จังอันเน ขวัญใจอ้ายเจ้าไปใส่น้องอุ่นขวัญใจอ้ายเจ้าไปใส่น้องอุ่นลงทั้งมักเจ้าหนาวนั้นผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวเหลียวบังสอได้คอบ่ได้หัวใจหาจิตเทศออกอย่ามองท้องฟ้ามีดาวเหมือนเรามีกันและกัน
ยิ่งใหญ่อลังการดี ดนตรี เฉลิมฉลองช่วงรับประทานอาหารแก่
มีเธอก็ต้องมีฉันเคียงคู่กันอีกกันดังเงาในใจของฉันมีเธอมีเธอใส่ส่องสกาวคนเชื่อดาวไรเอาเจ้ามาเคียง
มิกซาว ศรีภูมิ หม่อง เบิ่งหมอลำกว้างขวางอีหลีครับมื้ออื่น สุดยอดมากเลยหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัย มื้ออื่นมา ทำการแสดงอยู่นี่ครับผม วันที่คืนวันที่23นะครับคือวัน คืนวันพรุ่งนี้นะครับ คือมื้ออื่นครับเพิ่นก็ มื้อนี้เพิ่นห่อข้าวต้ม แล้วก็สิเลี้ยงแขกใหญ่เพิ่นครับแขก กิตติมศักดิ์ ของ โรงสีเจริญพืชผล อำเภอวาปีปทุมนะครับ มื้ออื่นตอนแลงครับมื้ออื่นตอนแลง ก็สิได้พบได้พ้อกับหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับเตรียมวงครับมื้ออื่น โอ้พี่น้อง อยู่ใกล้ๆทาง พยัคฆภูมิพิสัยร้อยเอ็ด วรเบอร์หมู่นี้แหละครับอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ ก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ หมอลำใจเกินร้อย ทำการแสดงมื้ออื่นนะครับเด้อ นี่นะครับอยู่ที่ โรงสีเจริญพืชผล โรงสีเจริญพืชผล ตำบลหนองไฮอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ เตรียมงานครับแต่ว่าช่วง บ่ายเพิ่นก็สิเลี้ยงแขกกิตติมศักดิ์เพิ่นนะครับ เดี๋ยวให้จัดโต๊ะไว้แล้วขึ้นโต๊ะขึ้นหยังเรียบร้อยแล้วอีกจักหน่อยนี่แหละครับ เพราะมันก็ ช่วงนี้ก็พ่อใหญ่เกลี้ยงก็มา เอาเก็บเอาบรรยากาศ ให้พี่น้องปองปายเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ